พวกเราเองก็เป็นชาวจีนเหมือนกัน แต่กลับต้องถูกกดขี่ข่มเหงทั้งหมดนี่เป็นเพราะว่าแผ่นดินที่เราอาศัยตกอยู่ในภาวะวิกฤตเต็มไปด้วยการฉ้อราษฎร์ประชาชนจมอยู่กับความทุกข์ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องลุกขึ้นสู้
เหตุการณ์ตามคำพูดนี้ซึ่งมาจากภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินจีนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
หยวนซื่อไข่เป็นคนของราชวงศ์เราเชื่อใจเขาไม่ได้
จากราชาธิปไตยสู่สาธารณรัฐ โดยเหตุการณ์ในขณะนั้น ราชวงศ์ชิงสละราชสมบัติหลังเกิดกระแสการปฏิวัติประเทศในทุกหย่อมหญ้า โดยผู้นำอย่างนายซุนยัตเซน ถือเป็นจุดสิ้นสุดการปกครองโดยราชาธิปไตยที่ยาวนานถึง สองพัน ปี
ครั้งใหม่ให้กับลูกหลานของเรา
และหนึ่งปีถัดมาเหตุการณ์ทำนองนี้ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตย เกือบจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ด้วยการปฏิวัติครั้งแรกแห่งสยามของคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์ บทความเรื่องจากคณะรศหนึ่งสามศูนย์ถึงคณะราษฎร ความเป็นมาของความคิดประชาธิปไตยในประเทศไทย ของอาจารย์ณัฐพลใจจริงเล่าว่าคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้ร่วมประชุมก่อตั้ง เจ็ด คน ในครั้งนั้น พวกเขากำหนดสัญลักษณ์ลับ เป็นธงที่มีตัวอักษรว่าเสียชีพดีกว่าเสียชาติ และร่วมกันถกเถียงถึงระบอบการปกครองใหม่ โดยยกขึ้นมา สาม แบบ คือ Absolute Monarchy คือกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย Limited Monarchy คือกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมาย เหมือนในอังกฤษและญี่ปุ่น ส่วนระบอบสุดท้ายคือสาธารณรัฐ ที่ยกเลิกระบอบกษัตริย์อย่างประเทศจีน
คนสยามส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการปกครองแบบที่มีพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงคิดไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงไปให้ให้สุดขั้วจึงต้องการแค่เปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งคิดว่าความคิดแบบนี้คงจะเป็นความคิดของคนส่วนใหญ่คือเป็นความคิดของคนกลางๆนะครับคือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงสุดขั้วที่คาดการณ์อะไรไม่ได้ แต่ว่าในปีกที่เป็นแกนนำของคณะรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งแกนนำก็เป็นพวกที่มีความคิดแบบสุดขั้ว
ที่ประชุมของคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์สรุปกันว่าการปกครองใหม่ของไทยจะเป็นประชาธิปไตย โดยมีหนึ่งในเหตุผลคือไม่ต้องการให้เกิดความชอกช้ำมากเกินไป ฝ่ายที่ถูกชิงอำนาจก็จะไม่เคียดแค้นถึงกับทำตัวเป็นศัตรูอยู่ตลอดกาล และพวกเขาก็กำหนดวันปฏิวัติ นั่นคือวันถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นวันก่อการแต่หน้าประวัติศาสตร์ไม่มีโอกาสได้บันทึกเหตุการณ์ในครั้งนั้น เนื่องจากหนึ่งเดือนหลังการประชุม คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พันเอกพระยากำแพงราม แต้มคงอยู่ ทรยศคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์ นำข้อมูลไปแจ้งกับรัฐบาล จนพวกเขาถูกจับกุม ซึ่งส่วนใหญ่ถูกจำคุกนาน สิบสอง ปี มีบางคนฆ่าตัวตาย และบางคนต้องตายในคุก ส่วนผู้ทรยศได้รับทุนจากรัฐบาลให้ไปศึกษาต่อด้านการทหารในประเทศฝรั่งเศส การปฏิวัติที่ล้มเหลวกลับไม่สูญเปล่าเพราะมันเป็นเชื้อไฟแห่งการปฏิวัติของคณะราษฎรในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีต่อมา
แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่สำเร็จแต่ว่าความคิดทางการเมืองของเขาค่อนข้างยังดำรงอยู่อย่างมากนะครับโดยเฉพาะยิ่ง พวกเขาเมื่อพ้นโทษแล้วพวกเขาก็ไปทำงานในหนังสือพิมพ์ต่างๆพวกเขาก็ได้พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในจีนตลอดเวลานะครับเป็นการขยายความรู้ให้กับสังคมให้ทราบไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการปกครองแบบที่ประชาชนเป็นใหญ่นะครับแล้วซึ่งความตั้งใจของเขานั้นก็ บรรลุอีกทีในช่วงประมาณยี่สิบปีให้หลัง
เหตุการณ์ปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์ชิงและการปฏิวัติของคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มสาวหัวก้าวหน้าของไทยในยุคต่อมาหนังสือลัทธิไตรราชที่จัดพิมพ์ขึ้นในช่วงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่แนวคิดการปกครองระบอบใหม่ที่ช่วยกระพือแนวคิดเสรีภาพเสมอภาคและภารดรภาพให้ขยายวงกว้างมากขึ้น จนวันหนึ่งนายปรีดีพนมยงค์ผู้นำการก่อการปฏิวัติกลับจากต่างประเทศเขาได้พบกับอดีตแกนนำรศหนึ่งสามศูนย์และหลังจากการพูดคุยเขาระบุว่าจะนำบทเรียนความผิดพลาดของคณะรศหนึ่งสามศูนย์ไปศึกษาและหลังการปฏิวัติในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ช่วงบ่ายวันนั้นนายปรีดีได้พบกับคณะพรรครศหนึ่งสามศูนย์อีกครั้งพร้อมกับพูดว่าพวกผมถือว่าการปฏิวัติครั้งนี้เป็นการกระทำที่ต่อเนื่องกันมาจากการกระทำเมื่อรศหนึ่งสามศูนย์จึงขอเรียกคณะรศหนึ่งสามศูนย์ว่าพวกพี่ๆต่อไป